มาเจอกับมาร์คที เสียคอร์ดครับ มีเอาลูกลังไป โขกหน้างานของเสียโรดครับ โอ้ดูพลังครับ มาร์คทรี รถขุดค่ายโกเบโก้ ก็สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะนาวดัมซิ่งนะครับผม มาตอนเที่ยงเลยครับ วิ่งเที่ยวนี้ก็ กินข้าวเลยครับ ฟ้าฝนก็ยังค่อนข้างเป็นใจอยู่นะครับ ก็ยังคงมีความเก๋าอยู่ครับ มาร์คทีของ เสียคอร์ดครับ เดี๋ยวพอดินเสร็จเราไปดูหน้างานกันครับ ว่าเป็นยังไง ก็เดินทางกันครับ ก็ ขุดลอกพื้นที่ของ เจ้าของรถน้องมะเฟืองนะครับ มีรถตู้ด้วยครับ เสียอึ่งครับ เจ้าของน้องมะเฟือง วันนี้มะเฟืองจอดครับ เดินทางกันครับว่า เขาได้กี่เที่ยวแล้วครับตั้งแต่เช้ามาโอเคครับไปกันเลย ก็มาถึงแล้วนะครับ เป็นจุดเดิมที่เคย มาถมกันนะครับตั้งแต่คลิปก่อนนู่นนะครับ โอ้ เหมือนผู้รับเหมาจะมานะครับข้างบนเบื้องบน ล็อกกี้เสียโรดก็จอดรออยู่ครับน่าจะรอรถไถ ปรับกองดินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปข้างล่าง ฮะ โอ้ยหากระโทรบอกเนี่ย
งานข้าวครับ
เฮ้ย
มันงงเงียอยู่มันยอมขึ้นไปหลัง
โอ้วันนี้
มันงงเงียอยู่เลย
เสียรถขับเองเลยครับ มือรถไถวันนี้ เทคานเทเสาเสร็จนะครับก็เอาลูกลังกบครับ แล้วค่อยขึ้นคานอีกชั้นหนึ่ง
รถลายก็ต้องแล้ว
งานละเร็วไปเลย เร็วไปที่ชุดยังโทรมาถามมาเร็วแล้วก็
นี่เอามาใส่รถดีใส่
โอ้ยบ่โทรบอกเดียวเลย
เอาจะแซ่บกับเรียนงานวัดได้
ว้าวอยู่กองดินสุเพิ่นเนาะอยู่หั่นเนาะ โอ้ได้งานดีขนาด จ่าแซม
เรียก เรียกกันเลี้ยงเลย
เออ
เลี้ยวหันสุเพิ่นก็มาพีไป
โอ้ โอ้ยคันลุยแต่เช้ามันก็ภาษานี่มันฮอดสิแปนแล้ว
เขาไปได้เนี่ย
อืม
เพราะว่ามันโทรบอกกันแล้ว
อืม
ครับเรียบร้อยอย่างพีวะ
โยโทร สิเที่ยงแล้วเราโทรหาข่อย
เออ
ข่อยก็จะเมืองสกลพู้นเพื่อมาเอารถอีก
เอาไปอันนั้นเนาะ
เอาไปเบิ่งงานว่าสิเอารถน้อยไปตีป่า
โอ้งานวัดป่าดอนป่าก็ได้ให้เขาบอกว่าไปเอสซีแม็คโครเขาไปเอสได้ป่า
โอ้แม่นแล้ว
นี่ลูกพี่ว่าย่างเขาเทศข้างเอาไปโกยมา
ราคา
ฟังที่ก็ไปโกย
อืม แม่นมันต้องได้เวี่ยงเข้าไป ล่องคานก็ได้เปลี่ยนมุกกี้น้อยมา
ข้าง 70 เซน
อ่า
รถไถมันไรเงี้ย
ไปเบลเอามา
เอ็ดสองกอง
ว่าได้เฮ็ดรองกองมันล็อกละกองล็อกละกอง
อืม กองน้อยเทไทยง่ายกว่า
มันดักหน้าเขาได้เดียวเลย
แม่นแม่น
ตรงมาตรงมา เดี๋ยว ตรงมาเลยตรงมาเลย
มาครับ มือรถไถขับรถดำครับวันนี้ ล็อกกี้นะครับ
เต่าแล้วเบื้องซ้ายนะ เอามา
บอกพอแล้วนะครับ
เอา ให้เขากองก็ได้แล้ว เอาลองไปเจอ
โหดจัดครับโหดจัด โอ้ ยางนี่เป็นแตงโมแล้วครับบ้าบ้าบ้า พอแล้วครับผู้จัดการสั่งต้องหยุดครับ ฮะ เออ
บอกง่ายมันดันยาก
โอ้ดันยักษ์เป็ดออกข้าง แสดงว่าแบ่งลงหันน้อยพอ <laughs> เรียบร้อยครับ
เราเคยลงนี้
ได้การได้การ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาละครับเดี๋ยวหลบให้เจ้าล็อกกี้ออกก่อนครับ เราวิ่งเที่ยวเดียวกินข้าวเลยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวรอบบ่ายมาเจอกันอีกทีครับ เดี๋ยวดัมก่อน ก็มาดูกันว่าจะพอหรือไม่พอนะครับ อยู่ที่ ฝีมือของป๋านอนแล้วครับ <laughs> เที่ยวสุดท้ายครับ ต้องดูลวดลายของป๋านอน น่าจะพอครับ ขาดไม่ได้เลยครับคนปิดงานนะครับ โอ้ยเด้งเด้งเด้ง <laughs> ก็ อยู่ที่พระเอกครับ ไล่ดูก่อนรถหนึ่ง โชเฟอร์รถไถครับ ต้องมาดูป๋านอนนะครับป๋านอนจะปิดงานได้ไหม ไล่ดูก่อนครับ ฝีมือฉกาจเลยนะครับป๋านอน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปแล้วครับสวัสดีครับ